ครับผมพี่น้องมื้อนี้มาซื้อปลานิลครับผม มาซื้อปลานิลนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ใส่ใหญ่ครับว่าซั่น มาซื้อปลานิลอยู่บ้านไอ้ บ้านเพื่อนณรงค์ครับผม บ้านไอ้ พี่สาวแฟนเพิ่นไอ้อุกิตติมาพรครับกิตติมา ละเอาปลานิลเนี่ยละ นี่ ไซส์ใหญ่สุด
เอาสองตัว
สองตัวสองตัวไซส์ใหญ่สุด นี่แหละครับผม ปลานิลอยู่ไอ้
ดีประจัน
บ้านศรีประจันครับผม บ้านศรีประจันโอ้ไซส์ใหญ่
อาจจะสูงสอง
สองสอง ตอนนี้โลกี่บาทหนู โล80แล้วอ๋อตัวใหญ่ครับผมไซส์ใหญ่ นี่แหละนี่เลยนั่นแหละโอ้โหครับพี่น้อง ฮึบฟูฟูฟู โล80 บาทครับผม ใส่ใหญ่ๆครับพี่น้อง ไอ้ใส่โล50 บาท ไอ้มืดครับผม มืดเลยครับผมเพราะว่าวันนี้เป็นไซส์ใหญ่ครับผมพิเศษเพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อยครับผม แม่ค้าเฮ็ดให้เรียบร้อย แม่ค้ามือสมัครเล่น โอ้ยแม่ค้ามืออีหลีตัวนี้ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะครับผมพี่น้องอยู่บ้าน ศรีประจันครับผมเยื้องเทศบาลครับ สามารถกสิพอปลาเป็นบางรุ่นๆครับผมซ้ำนี่ก็50ตัวนี้มันใหญ่แห้งครับผม สดๆครับผมบ่ให้เพิ่นขอดเกล็ดครับ นี่ครับผม
168 บาท
168 บาทจ้ะ นี่ครับผมดูน้องสาวตัวเองเด้อน้องคือหลาน เป็นหลาน
ของใคร
ของณรงค์กับไอ้อุบ่
เป็นลูก
เป็นลูกอ๋อเฮ้ยณรงค์เอ้ย เบิ่งเอ้ยสมพ่อเราก็หน้าตาคือกันกับเมย์แท้ ลูกสาวคนใหญ่ <laughs> ลูกสาวคนใหญ่เลยจำบ่ได้ซ้ำ นี่เบิ่งใส่ปลาครับผมตัวใหญ่เลยพี่น้องอุ้ย ลืมแวะเข้ามาอุดหนุนกันเลยครับผม เสียต้อม รอแท้ทุกวันนี้ เอ๊ เอาปลานิลไป อบไปอบ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนพี่น้องนี่แหละครับผมทุกมื้อนี้ กันพี่น้องหาฟาร์มปลาขนาดนี้ได้ก็ เฮ็ดเป็นใน บ่อแล้วก็จัดการแล้วครับผมเศรษฐกิจทุกมื้อนี้ เลี้ยงปลาครับผมหมู่ผม ณรงค์รถหอมกับไอ้ ผู้กิตติมาพรครับผมเพิ่น ก็เปิดอยู่นี่ครับพี่สาวครับผม อยู่ไอ้
สหกรณ์
เอียงสหกรณ์ครับผมบ้าน ฮะศรีประจันทร์ครับผมมาอุดหนุนกันด้วยครับพี่น้องไปเนาะ มาอุดหนุนกันครับผมพี่น้อง อย่าลืมมาอุดหนุนกันครับผมใช้กุญแจรถได้ไป ฮะ ถ้านี่ไปกราบเชิงครับผม ไปกราบเชิงนะครับเด้อ ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมพี่น้อง แนะนำปลาให้เพิ่นครับผมพี่น้อง แล้วแต่มือแล้วแต่โอกาสครับผมเพราะว่าปลาแต่ละไซส์บางเทื่อถึงเวลาจับออกครับเขาก็ขายอีกราคาหนึ่งนะครับเนาะตอนนี้โล80 บาทถือว่าตัวใหญ่แห้งครับผม ไป
ก็บอกเพิ่นแล้ว